งานเปิดตัว LEGO Certified Store แห่งที่ 7 ในประเทศไทย ณ วันแบงค็อกรูปแบบล่าสุดในประเทศไทย วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมตัวต้อนรับ LEGO Certified Store ณ ใจกลางกรุงเทพมหานครที่วันแบงค็อกร้านค้าใหม่แห่งนี้สร้างภายใต้คอนเซปต์ล่าสุดของแบรนด์ พร้อมแล้วที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้แก่แฟนๆ ทุกท่านภายใต้แนวคิดใหม่อย่าง Retailtainment LEGO Certified Store แห่งที่ 7 ในประเทศไทยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรในประเทศไทยอย่าง LEGO Group บริษัท DKSH ประเทศไทย จำกัดและวันแบงค็อกซึ่งเป็นผลจากความสำเร็จเป็นอย่างดีจาก LEGO 6 สาขาแรก LEGO Group จึงถือโอกาสอันดีในการเปิดร้านใหม่ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า 241 ตารางเมตร บนชั้น 2 โซนเดอะพาเลซของศูนย์การค้าวันแบงค็อกซึ่งเป็นจุดนัดพบแห่งใหม่อันแสนพิเศษสำหรับแฟนๆเลโก้ทุกคน LEGO Certified Store ใหม่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์จาก LEGO Group ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมผ่านช่องทางการค้าปลีก และได้มีการเริ่มใช้แนวคิดใหม่นี้อย่างต่อเนื่องในหลากหลายสาขา ทั่วโลกหลังจากมีการทำวิจัยอย่างละเอียดในกลุ่มลูกค้าเป็นเวลาถึง 2 ปีรูปแบบใหม่ล่าสุดนี้จึงได้รับการพัฒนาขึ้น โดย LEGO Group พบว่าผู้คนตื่นเต้นและเฝ้ารอที่จะมีโอกาสได้เล่นตัวต่อเลโก้มากขึ้น พวกเขาอยากมีส่วนร่วมในกิจกรรม ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเลโก้ และแน่นอนว่าทุกคนอยากมีช่วงเวลาที่สนุกสนาน LEGO Group เชื่อว่าร้านค้าที่ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสัมผัสและเล่นเลโก้ได้จริง จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับทุกคน เตรียมพบกับความน่าตื่นเต้นนอกจากคอนเซปต์ใหม่แล้ว ยังพบกับลูกเล่นใหม่ๆ มากมายที่ LEGO Certified Store สาขา One Bangkok Newness Zone โซนสินค้าใหม่ซึ่งจะจัดแสดงคอลเลกชันล่าสุดจาก LEGO ที่มีโมเดลเลโก้มากมายวางจัดแสดงในพื้นที่เปิดโล่งรอบๆร้านเพื่อให้ผู้ซื้อได้ชื่นชมและตื่นเต้นไปกับรายละเอียดและคุณสมบัติต่างๆ ของตัวต่อแต่ละชุดอย่างใกล้ชิด Interactive Curated Table ที่ออกแบบมาสำหรับแฟน ๆ ที่จะพาทุกคนไปพบกับฉากและเรื่องราวเบื้องหลังของตัวต่อเลโก้แต่ละชุดในร้านที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา Interactive Disruptor Unit Feature แว่นขยายเพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดทุกซอกมุมของชุดโมเดลที่ต่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว โซน AR Interactive เปิดประสบการณ์เสมือนจริงกับ LEGO Digibox ที่จะมีกล้องประมวลและแสดงชุดโมเดล LEGO ที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์พร้อมรายละเอียดที่ซับซ้อนสมจริง Build a Minifigure ลูกค้าสามารถสร้างและออกแบบคาแรคเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และยังได้พบกับความหลากหลายของชุดสินค้าเลโก้โดยคัดสรรจากความชื่นชอบที่หลากหลาย โดยภายในร้านจะมีการสื่อสารให้ลูกค้าเลือกสรรสินค้าอย่างทั่วถึง นอกเหนือจากคอนเซปต์ล่าสุดแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือ 3D โมเดลที่สร้างสรรค์จาก LEGO Brick ที่สะท้อนผลงานภายใต้คอนเซปต์ สตรีทฟู้ดถ่ายทอดเสน่ห์และวิถีชีวิตของคนกรุงเทพมหานคร ได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการนำ brick เลโก้มาต่อเป็นโมเดล 3 มิติของพ่อค้าและเข็นขายผลไม้ไปจนถึงการตกแต่งผนังภายในร้านด้วยผลงานศิลปะจากเลโก้ที่ถ่ายทอดภาพอาหารไทยชื่อดังอย่าง แกงเขียวหวานต้มยำกุ้งและผัดไทยได้อย่างมีสีสันและมีเอกลักษณ์ในแบบไทยๆ โดยใช้เวลาการรังสรรค์ผลงานนี้ถึงเกือบ 292 ชั่วโมงสร้างด้วยตัวต่อมากถึง 125,685 ชิ้น มีน้ำหนัก 158 กิโลกรัม LEGO Certified Store เป็นแหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์เลโก้ทุกคอลเลกชัน รวมถึงสินค้าชุดพิเศษและ Limited Collection ที่หาซื้อได้เฉพาะเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีจุดสำหรับเลือกซื้อของที่ระลึกอื่นๆ แด่คนที่คุณรักอาทิพวงกุญแจ accessory ต่างๆ รวมถึง LEGO BrickHeadz TM ไว้สะสมลงในคอลเลกชันของคุณอีกด้วย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดตัว LEGO Certified Store One Bangkok จึงมีการจัดโปรโมชั่นและของแถม สุดพิเศษสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 1 ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเลโก้สามารถสะสม LEGO Membership แพ้อย.คูณ 7 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 พย 0.2568 2. ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเลโก้ครบ 12,000 บาทขึ้นไปจะได้รับเลโก้ 45,528 เลโก้เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Store and LEGO Store One Bangkok ซึ่งพิเศษสำหรับที่ One Bangkok เท่านั้น จำกัด 1 ชุดต่อท่านเท่านั้น 3. ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเลโก้ครบ 5,000 บาทขึ้นไปจะได้รับเลโก้ 45,528 เลโก้เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Store จำกัด 1 ชุดต่อท่านเท่านั้น 4. ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเลโก้ครบ 1,800 บาทขึ้นไปจะได้รับเลโก้ 3670 ซันตาสไลด์ไรท์จำกัด 1 ชุดต่อท่านเท่านั้น ดอกจันของแถมมีจำนวนจำกัด ดอกจันรับสินค้าของแถมที่จุดจำหน่ายสินค้า ดอกจันเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดโปรดตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มเติมณจุดขายดอกจันบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เกี่ยวกับ LEGO Group ภารกิจของ LEGO Group คือการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมผู้รักการเล่นตัวต่อผ่านพลังแห่งการเล่น การออกแบบระบบ LEGO System in Play ซึ่งมีรากฐานมาจากตัวต่อ LEGO ช่วยให้เด็กๆ และแฟนๆ ทุกคนสามารถต่อตัวต่อและรื้อต่อได้อีกหลายรอบ ให้ออกมาเป็นทุกอย่างที่พวกเขาจินตนาการได้ LEGO Group ก่อตั้งขึ้นในเมืองบินลันประเทศเดนมาร์กในปี 1932 โดยโอเล่เคิร์กคริสเตียนเซนโดยได้ชื่อมาจากคำในภาษาเดนมาร์กสองคำ ซึ่งก็คือ Leg Godt ซึ่งแปลว่า เล่นให้ดี ทุกวันนี้ LEGO Group ยังคงเป็นบริษัทที่ดำเนินงานโดยครอบครัวและมีสำนักงานใหญ่อยู่ในเมืองบินลันอย่างไรก็ตามปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีจำหน่ายในกว่า 120 ประเทศทั่วโลกสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถค้นหาได้ที่ www.lego.com
แบบหาโมเดลใหม่ๆ หลายคนอาจจะแบบเป็นแฟนเลโก้แล้วเคยต่อไปแล้ว อย่างที่พี่ชัยบอกคือที่นี่มีอะไรใหม่ๆเยอะมากนะคะ ก็อยากเชิญชวนมาที่ร้านนะคะ
ช่วงนี้เป็นแบบคู่รักนักเต้นอะไรอย่างเงี้ย
รักนักเต้นเลยเหรอ
เต้นเหรอเต้นเลยเหรอ
อ่า
อ๋อค่ะ นิดนึงนิดนึง
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นคะ
อะไรนะคะ
เกิดอะไรยังไงขึ้นถึงแบบอยากจะมาเต้นกัน
ต้องให้ทัน Gen Z หรือว่ายังไงคะพี่
ไม่ก็บางทีอยู่กับน้องๆที่เขาเด็กกว่าค่ะเหมือนที่ไปทริปมิชลินกันเนาะก็อยู่กับจันจิอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกบิวแล้วก็บิวง่ายด้วยเสร็จแล้วก็เลยต้องไปบิวสามีด้วย <laughs>
อ่า
เป็น
ใช่
นานๆทีเป็นไงบ้างคะ
นานๆทีค่ะก็โอเคนะก็
อ่า
step ยังแบบว่าเออยังคล่องๆกันไหมพี่ชาย
ก็ยังพริ้วอยู่นะใช่ว่า
อ่า
พี่ชายเองก็คือชอบใช่ไหมคะเวลาคุณภรรยามาชวนอย่างนี้
อย่าเรียกว่าชอบเลยดีกว่าครับเรียกว่า
เรียกว่าอะไรดีโดนบังคับ
โปรดปรานโปรด
อ๋อเหรอ
โปรดปราน
เออแต่พอได้เห็น feedback จากแฟนๆเป็นไงเขาอยากจะแบบอยากให้เห็นเต้นบ่อยกว่านี้อะไรอย่างนี้มี request มาอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีเยอะค่ะก็พยายามจะหาจังหวะที่ใช่ที่จะถามเขาจริงๆก็เขาก็ไม่ได้อยากเต้นตลอดเวลานะแต่ต้องหาจังหวะที่จะแบบว่าขอเขานิดนึงให้แบบทำหน่อยอะไรเงี้ยสนุกดี
อ่า อ่า
บางทีกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ่า
ด้วย
เป็นตามวาระไป
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ตามโอกาส
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วพงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีแนว
เราเลือกยังไง
แบบมีแบบแนวคิดอะไรหรือว่าดูจากอันนี้แล้วก็เอามาปรับใช้กับคู่เรา
อ๋ออันที่เป็นสี่คนนั้นเหรอคะที่เป็นก็คือจริงๆดูน้องจันจิทำก่อน
อ๋อ
แล้วก็ถามน้องว่าไม่ได้ตามไปไหนก็ถามน้องว่ามันควรทำไหมเขาบอกพี่อันนี้นี่หนูพี่ต้องทำพี่ต้องทำก็ทำตามหมด
ก็คือมีไกด์มาก่อนแล้ว
มีไกด์มาก่อนแล้วก็เหมือนดันคนนี้เข้าไปด้วย
อ่า
ก็คือพี่ชัยก็คือรับเร็วมากคือแป๊บนึงก็คือ
พี่ชัยก็พร้อมเสมออยู่แล้ว
เหมือน
มันอยู่ในสายเลือดเหรอครับพี่ชาย
มันอยู่ในสายเลือดจากนักเต้นเพิ่งมารู้ตัว
เอาจริงๆส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยากทำตลอดเวลาแต่พอเขาเข้าปุ๊บคือบิวกับคนอื่นตลอดตอนเนี้ย
เออแสดงว่าพี่ก็ว้าวเหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันในการที่เขา
ได้เลย
เซอร์ไพรส์ค่ะคือเขาจะชอบอิดออดแต่พอเข้ากล้องปุ๊บก็ได้หมด
เต้น
อ่า3 2 1คือไปได้เลย step ออกเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะที่
ค่ะ
พลอย
พี่พลอยหน่อย
พลอย
อ๋อค่ะว่าไงนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจ
ก็จริงๆแล้วก็ดีนะคะก็จริงๆแล้วที่ว่าเขาก็เจอเพื่อนๆเยอะขึ้น
ต้องบอกว่าสุขภาพป่วย
เราทราบเรื่องมา
พี่รู้เรื่องไหมหรือว่าทราบเรื่องตอนไหน
จริงๆพี่ทราบตอนหลังค่ะทราบตอนหลังก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้เจอกันบ่อยหน่อยก็ดีนะคะเหมือนเขา รู้สึกว่าทางด้านจิตใจดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วเขาก็ดูสดใสขึ้นจากที่พี่เจอ
ช่วงนี้ได้เจอเพื่อนๆบ่อย
ช่วงนี้มีเจอบ่อย
ฮิวใจยังไงนะเพราะว่ามันมีช่วงนึงพี่บอยบอกว่ามัน ไม่ค่อยอยากเจอใครอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วง
ก็จริงๆเวลามาเจอกับพี่คือมาเจอกับเพื่อนหลายๆคนค่ะส่วนมากก็จะคุยกันเรื่องอื่นสเปะสปะไปคุยเรื่องงานของเขาบ่อย
แต่ตอนนี้คือก็โอเคทุกอย่างแล้ว
จากที่พี่เจอเขาดูสุขภาพดีขึ้นนะคะน้ำหนักขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นด้วยพี่ก็เล่าให้ฟัง
เราเป็นห่วงเขาหนักขนาดไหนครับพี่กี้เพราะว่า
คือตอนนั้นพี่เจอเรื่องทีหลังอะ
เหมือนเขาเจอแบบ เจอทั้งสุขภาพและทั้งเรื่องหัวใจเลย
คือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะแต่ว่าเรื่องของสุขภาพอันนี้พี่ทราบทีหลังก็ให้กำลังใจเขาแต่ตอนนั้นเหมือนเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็ดีใจดีใจด้วย
แล้วตอนที่แกผอมอะพี่กี้เขาผอมมากๆก็คือ
ตอนนั้นจริงๆน่าจะเป็นช่วงหลังๆที่น้ำหนักเริ่มขึ้นหน่อยนะคะช่วงผอมสุดตอนนั้นของพี่อาจจะเป็นช่วงที่เจอ
เหมือนเพื่อนๆ
ที่เขาไม่ได้เจอใครเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่พี่เจอเริ่มเจอเขาเริ่มมาแบบทักกันใหม่อะไรเงี้ยเริ่มขึ้นมาแล้วแต่ช่วงหลังๆเนี่ยที่เห็นอาจจะเห็นรูปเนาะที่แบบไปเจอคุณป้าไปกับเขาเพื่อนกันแบบดีขึ้นเลยแล้วเขาก็บอกเขาออกกำลังกายทุกวัน
เหมือนเพื่อนๆก็พยายามให้แบบมีกิจกรรมเล่นกันสนุกสนุก
เหมือนเพื่อนๆเออ
ใช่ใช่ค่ะเวลาไปไหนก็ชวนไปด้วย
เหมือนเพื่อนก็ช่วยเยียวยาให้เขามาดูสุขภาพดีขึ้นกลับมาแข็งแรง
กลับมาแบบเริ่มสดใสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือทุกเวลาเขาออกไปกับเพื่อนๆเขาก็แบบ
ย้อนมาที่สุขภาพตัวเองนิดนึงค่ะพี่ชาย ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ จากที่เรา fit firm ขึ้นมาแล้วตอนนี้มันแข็งแรงขึ้นขนาด
ก็ยังฟิตอยู่
เอ๊ะ การันตีเหรอคุณแม่
การันตีค่ะ
กำลังดี
เอามือไปจับด้วยนะ
แตะให้ดู
คือก็ยังดูแลตัวเองอยู่ก็พยายามดูอย่าง
อันนี้เขินนะเขิน <laughs> หน้าแดง
ครับ ก็พยายามทำอย่างต่อเนื่องครับก็คือแบบพยายามเปลี่ยนชีวิตแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาไทยรู้สึกว่าแบบ
ไม่ต้องเขิน
มันอยู่ในจุดที่แบบแทว่าแบบแทปล่อยตัวไปไกลมากแล้วแทว่ามาถึงจุดนี้ได้คือแทมาถูกทางแล้วแทว่าอยากจะแบบดูแลอย่างนี้ต่อไปอย่าง
ก็อยากจะรักษาร่างทองไว้ก่อน
ก็พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือมันก็รู้สึกดีนะเพราะรู้สึกว่าแบบมันมั่นใจขึ้นมันอะไรขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราแข็งแรงได้แบบนี้แทว่าแทจะมีเวลาอยู่กับลูกอะไรกับลูกเยอะมาก
น้องน้องๆในแก๊งมีห่วงไหมคะอย่างนายหรือว่ามาริโออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องแบบ
ดูท่าทางวิกกี้
เอาแน่มันก็ห่างกันแบบ
ให้
เราสู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไป
สู้ได้ไหมล่ะในคลิปอ่ะ
คุณแม่การันตี
การันตี
อยู่กับเด็กมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบอยู่ในวัยใกล้เคียงกับเขา
เด็ก
<laughs> พยายามทำตัวแนบเนียนอยู่กับเขาอยู่
พี่ชายออกกำลังกายกับน้องนายทุกวันเลย ทุกวัน
ก็คือแบบหนักไหมครับแบบว่าออกกำลังกายสำหรับนาย
ไม่หนักครับก็อาทิตย์ละแบบ2 วัน 3 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ที่ว่าบางที4 วันนะยังไปถึงเขาเลยอ่ะไปเจอใครเจอน้องนายเจอมิกอะไรอย่างเงี้ย เขามีแก๊งอยู่แก๊ง
ก็เลย
เหมือนเหมือนนายต้องบอกว่าพี่ชายเป็นอีกคนนึงที่ฮิวใจเราด้วยเหมือนกัน
ออกกำลังกาย
เราแปลว่าเราแบบส่งกำลังใจให้กันนะพอถึงเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันช่วยบิวกันอ่ะ นายเขาพอเห็นนายแบบเริ่มท้อปั๊บก็ไม่ได้พี่ต้องไปต่อโอ้ยกำลังมันเลย
น้องนายยังพยายามบิวกี้เลยบางทีอ่ะเพราะแบบกายด้วยกันก็แบบทำไมนาย
ใช่ ไม่แล้วพี่กี้ใจ
energy เยอะขนาดนี้
พี่กี้ใจอ่อนแบบจะไปแบบทุกรอบเหมือนเขาบ้างไหมคะ
จริงๆมีบางช่วงที่ขยันไปค่ะ ช่วงนี้พี่ชายชวนไม่ค่อยไปคือที่ออกที่บ้าน
อ่า
แต่ว่าเวลาผู้ชายไปกันคือมันเล่นเวทอะค่ะบางทีก็แบบ
ใช้พลังเยอะ
อยาก ใช่บางทีอยากอยู่บนลู่วิ่งดูซีรีส์
เราสู้ไม่ไหว อ๋อ
ดูซีรีส์เล่นโยคะ
ใช่ค่ะสวยๆอยู่ที่บ้านแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาไปเขาก็แบบยกเวทกันแบบนี่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวนะคือเวลาไปส่วนใหญ่เนี่ยทำคอนเทนต์ตลอดเวลา
ก็
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคอนเทนต์พี่ชาย
ไม่ก็คือถ่ายรูป กับเครื่องเสร็จคือผอมแล้ว
ใช่ใช่ ต้องลงไว้ก่อนถือว่ามาแล้ว
อ่า
ช่วงขยันก็มีค่ะที่ไปกับเขาแต่ว่าช่วงนี้ก็จะออกเองที่บ้าน
ครับ
แต่ก็ออกอยู่ค่ะทุกวันทุกวัน
ออก
แต่ละคนห่วงกันไหมครับเพราะว่าแบบโหแต่ละคนแบบสุขภาพดีดูเป็นร่างทองร่างทองอย่างพี่กี้ก็สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห่วงไหมคะ
ครับคือใช่ห่วง
เพราะคุณแม่ก็แซ่บไงเวลาแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแบบมันน่ากลัวตรงเนี้ยคือพอเขายิ่งหุ่นดีเขายิ่งอยากโชว์อ่ะ
อ๋อ
อ่า
ใช่ก็แบบทำไมต้องโชว์มันก็แบบมันก็ดีอยู่แล้ว
ไม่เคยอายุไม่น้อยแล้วไงเดี๋ยวหลังจากนี้หมาไม่ได้แล้ว
ไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วพี่ชาย
ต้องแบบโชว์ไปแหละ
ไม่โชว์เหรอ
ไม่โอ
ไม่อยาก
ไม่ได้ต้องแบ่งให้ใคร
ไม่แต่เราโชว์เซตนั้นไปมันก็แบบว่าเออเป็นกระแสตอบรับที่ดีว่าโอ๊ยตายแล้วต้องติดตามไง
ของใคร
เรายังไม่ห่วงเลยก็อยากให้พี่ชายโชว์ไป
เออ
ห่วงไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าด้วยอายุขนาดนี้ก็ต้องรีบโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ห่วง 100%คือแบบ
หรือว่าแต่ละครั้งที่
ห่วง
เวลาห่วงทำไงอ่ะ
เราลงรูปอย่างเงี้ย
พี่ชายทำยังไงเวลาห่วงแบบไม่อยากให้
เมื่อก่อนเนี้ย งอน แต่ว่าพองอนแล้วมันไม่ได้ผลก็เลยเลิกงอนแล้ว <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไร
ปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปก่อนเลยคือ พยายามปรามมากกว่าแบบว่า เกินไปหรือเปล่า
จะลงอันนี้เหรอรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น้อยค่ะที่ก็ลงไปแหละ
หรือว่าแต่บางที limit ว่ามีจำกัดไหมคะต้องสแกนก่อนไหมคะว่าเอ้ยรูปนี้ลงได้พอระดับนี้พออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อยากจะดูแต่ก็ไม่ได้ดู
อ๋อคุณแม่ลงเองเลย
ถึงเวลาเขาก็ลงเลย
ลงไปแล้ว
ก็คือห้ามไม่ได้
ไม่ค่อยโป๊ไม่เห็นมีโป๊เลยโป๊เหรอ
แต่แม่ก็เซ็กซี่ไงเวลาแบบ
ให้ดูแค่แบบสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยู่กับแกก็ตัวแม่อยู่
ยังไม่ได้ไปทะเล
เรามีแอบเกรงใจคุณสามีไหมครับเขาห่วงเราขนาดนี้
ก็ชอบที่เขาห่วงค่ะแต่ก็ลงอยู่ดี
โอ้โห
ไม่มีค่ะ
ไม่เห็นเคยได้ผลเลย
ลองดูดิ มีโอกาสจะได้โชว์คู่ไหมครับเพราะว่าก็ แซ่บทั้งคู่เลย แบบฟังก์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อยากจะชวนเขาใส่ เดี๋ยวเราจะต้องรอดู
อันนี้เพื่อคอนเทนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมเสมอครับ
ว่าแล้ว
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ